นมาเนาะลุงเพิ่นก็ใส่อยู่เนาะตอนนี้ก็ผู้หาใส่เลาะใส่อยู่เนาะตอนนี้ก็ ผู้ยังเหลือสองสามอันนึง ตอนนี้ก็ผู้ เพิ่นก็เสียบตะมุตะมีเนาะแต่แถวนี้ก็เนาะอาจจะบ่เห็นเนาะ เฮาก็อันนี้ก็ผู้ลุงด้านนึงเพิ่นก็ย่างย่างแจ๊กแจ๊กแจ๊ก หาใส่อยู่เนาะตอนนี้ก็เนาะมาเนาะผู้หลานนึงก็ลงมาหอดหนองแล้วผู้ คำเติบได้เนาะมาเนาะหลานนึงก็ถ้าหลานนึงว่าเสียงบ่แห้งก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งเนาะถ้าถ้าหลานนึงว่ากล้องสั่นก็ <laughs> ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดกล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งเนาะถ้าหลานหนึ่งว่าพี่แพ้อะไรก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งเนาะถ้าถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดมีเสียงรบกวนมาก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งเนาะเฮาก็ตอนนี้ก็ผู้เพิ่นก็สิลงไปใส่อยู่ทาง ดุมน้ำพุ่นเนาะมาเนาะผู้เพิ่นก็ย่างลงไปในน้ำแล้วก็เสียบใส่อันนี้ก็คือกันเนาะมาเนาะอันนี้หลานหนึ่งก็สิให้เบิ่งเนาะย่างลงไปก่อนเนาะ กันนี่ ก็ซี่ก็เลยเนาะผู้มานี่ นี่อันนี้ก็เพิ่นผู้ ตอนนี้กำลังเสียบอยู่เนาะประมาณเนาะกล้องก็อยากสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งๆเนาะประมาณ อันนี้ก็นี่ เพิ่นก็ขึ้นมาเลยเนาะอันนี้ก็ <laughs> ผู้ก็เพิ่นก็สิไปเสียบอยู่พุ่นน้ำนี่สิอันนี้ก็ หัวนั่นก็เนาะเพิ่นก็ โดยสิมานอยู่บ่นี่ นี่ยังเหลืออะไรอันนี้เนาะเบ็ดก็นี่ เพิ่นก็สิใส่กุ้งเนาะแม่นบ่ โดยนี่เพิ่นก็เอาแล้วเนาะตอนนี้ก็ โดยบ่ได้ใส่ตั้งแต่เฮิงแต่ก็เลยใส่เนาะนี่ตุกเก่าตุกใหม่เนี่ยเฮาก็ นี่ลมชิวๆอากาศหนาวๆเย็นๆเด้หลานหนึ่งก็ใส่เสื้อกันหนาวมาอยู่เนาะตอนนี้ก็จักสิว่าแนวใด โดย
ใช่คนถือผ้าบ่
โดยใส่ ใส่ให้สตีบเนาะเพราะว่าเพิ่นก็คลอดลูกแล้วแบบ บ่ได้มาถ่ายคลิปให้ปลาเบิ่งตั้งหลายมื้อแล้วก็เนาะเฮาก็เพราะว่าเพิ่นก็อยู่เบิ่งลูกเนาะปลาเนาะยากก็ยากแน่มันก็อยู่เถียงพุ่นเนาะเบิ่งลูกเพิ่น นี่ก็เลยบ่ได้มาถ่ายคลิปนำกันเนาะอันนี้ก็สิได้เป็นผู้ถ่ายให้ปลาเบิ่งเนาะถ้ากล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยแห้งๆด้วยเนาะ นี่เพิ่นก็เสียบใส่เสียบใส่อยู่เนาะตอนนี้ก็อยู่ใกล้ๆหลานนี่ก็สิถ่ายให้เบิ่งหมดเลยเนาะอันนี้ก็ ผู้น้ำก็กำลังบกลงจนแล้วนี่เนาะเห็นฮอดนี่เด้อ น้ำลายเฮาก็ นี่เพิ่นก็ไปใส่กันเลยเนาะกระเสบน้ำกันนั่นแหละ ตอนนี้หลานนี่ก็สิย่างตามลุงเพิ่นไปเนาะเพื่อว่าเบิ่งว่า เพิ่นสิใส่บ่ไหนน้ำเนาะเบ็ดกับผู้ผู้ ย่างแจ๊กๆเพิ่นไปใส่ฮอดพุ่นเนาะปลาเนาะอันนี้ก็ผู้เพิ่นก็ใส่ลงไปเสียบลงไปเสียบลงไปเสียบลงไปเนาะว่าเนาะอันนี้ก็ ผู้ ส่วนหมักเตะแตงก็บ่แม่นหมักเตะแล้วโอ้ เหี่ยวบ่ได้เนาะว่าเนาะผู้ขี้ดินเพิ่นก็แบบมันขุมลงก็เลยสิบ่เห็นเนาะว่า เฮาก็ผู้ส่วนมันหลานหนึ่งก็อยู่พูนมาเนาะสิว่าแนวใดกะ ผู้ลุงหลานหนึ่งเพิ่นก็ขึ้นมาแต่เทิงดุมน้ำเนาะ แล้วเพิ่นก็ขึ้นฮอดเทิงแต่เพิ่นก็ ที่หาเสียบเลาะเสียบแถวนี้เนาะหลานหนึ่งก็ญาติโทรศัพท์ตกน้ำอยู่เนาะตอนนี้ก็ แถวสุดท้ายแล้วอันนี้ก็เบิ่งนี่ อันนี้ก็พูนสวนมันหลานหนึ่งก็อยู่ไกลแห้งพู ที่อาจจะบ่เห็นปานใดเนาะอันนี้ก็ ที่หลายหนึ่งก็ต้องให้เบิ่งกี้เนาะตอนนี้ก็ นี่เนาะเฮาก็ ไป ป้า ปู นี่อันนี้ก็เพิ่นก็ใส่เสียบใส่ปรู นี่ โดย โดยเพิ่นก็อยากกุ้งเนาะอันนี้ก็ เนี่ยกินธรรมชาติของ เสาไห้เสาหน้าอันนี้ก็ <laughs> ผู้มาก็มาตามอีกเนาะอันนี้ก็อยู่หน้าร้านหนึ่งเนาะงัวเพิ่นก็ปล่อยเลยก็เลยเอาสิบ่เห็นเนาะเพราะว่าไปหน้ามันห่างพุ่นเนาะประมาณเนาะเพิ่นก็เลยเสียนี่นี่ นี่ใส่ลงไป โดย ผู้ โดย บ่ฮู้แล้ว ร้านนี้ก็นี่ อันนี้ก็ย่านตกน้ำน้ำนี่เบิ่งจากสารภาพ <laughs> ภาพของน้ำก็ฮู้แล้วนี่ เทละคุมเทละคุมก็มีน้ำของตัวเองเนาะเฮาก็ ยากยากเนี่ยเพราะว่าดินก็ แบบคุ้ยกับบ้านหลายเทื่อเติบเลย ก็สิย่างไปยากนี่อันนี้ก็ขึ้นมาเทิงพุ่นเนาะประมาณ นี่ทางขึ้นกันเนาะเฮาก็ พูนอันนี้ก็ปูเสียบใส่อีกเลยน้ำหนาเฮาก็ อันนี้ก็แบบว่ายามก็ย่อมเย็นๆเนาะตอนแรกนี่ โดย โอ้ ตกน้ำเดี๋ยวบัดนี้ โดย อันนี้ก็แบบ ขึ้นน้ำลายเนาะนี่ก็ ผู้หลังนึงก็หญ้าจุบจิบจุบจิบเนาะ เฮาก็หาเบิ่งลุงหลานนึงกันเลยเนาะเพิ่นก็ <laughs> เพิ่นก็เฮ็ด เฮ็ดเองยังเจ๊กเจ๊ก นี่หลานนึงก็ขึ้นฮอดเทิงผู้เนาะอันนี้ก็ อันนี้ก็ปู ให้หน้าหลานนึงก็นับมา สิว่าอะไรก็หลานนึงก็บ่มีแนวสิเว้าหลายอย่างเนาะมาเนาะก็ได้เว้าแค่นี้เดี๋ยวสิให้ฟังกันเนาะ หลานนึงก็หาเว้านำกันไปว่าสิได้หรือบ่ได้เสียเนี่ยเด้อประมาณเนาะ ให้มันได้แน่เฮาก็ อันนี้ก็นี่ กล้องก็อยากสั่นอีหยังก็อยากสั่นเนาะมาเฮาก็ หลานนึงก็สินั่งลงเนาะเพื่อให้มันเห็นได้คักๆเนาะ นี่เนาะหลานนึงก็ เนาะหลานเนาะตอนนี้ก็ นี่น้ำเดึกแห้ง ลงไปหลานนึงมันต้องอันตรายแห้งอะดิ ซี่กระดุกกระเดอยู่ อืมมันก็ไปเลยเนาะเฮาก็ สินั่งตามเพิ่นไป สิย่างตามเพิ่นไปเฮิงๆเนาะมาเนาะเฮาก็เพื่อให้ มีคลิปแล้วก็สิได้ลงให้มาเบิ่งเรื่อยๆตลอดเนาะมาเนาะอันนี้ก็บ่ได้มีค่อยบ่ บ่ได้ค่อยมีคลิปก็เลยต้องมาถ่ายให้เบิ่งแบบนี้เนาะหลานนึงก็สิย่างตามเพิ่นไป ย่างเจ๊กๆไปก่อนหลานนึงก็ไปย่างไวๆแน่ ตอนนี้ก็เพิ่นลงอีกเลย ตาสิตามเพิ่นไปท่านเพราะว่าย่างไวแห้งลุงหลานนึงกันเนาะเพิ่นแกทุงทนล่ะ นี่ อันนี้ก็ กินหยังก็กินน้ำกันนะเนาะใช้ชีวิตน้ำกันหมดทุกอย่างเนาะเฮาก็นี่เพิ่นก็ใส่แล้วเด้เนาะสีผู้ทะเลอยู่นี่ เห็นอยู่บ่เนาะถ้าบ่เห็นร้านนึงก็ต้องจุ่มลงน้ำแล้วเบิ่งนี่ โดยอิหยัง โดย <laughs> คะแนนกล้องมันบ่สั่นก็พอหลายหนึ่งวะ <laughs>
ก็เอาเพิ่นบ่เข้าใจว่าตัวไว้นี่
โดย ผู้อันนี้ก็มืดแฮง
ว่าไว้ สำเนียงบ้านหยัง
ฮะ
ว่าไว้สำเนียงบ้านหยัง
บ่บ่ฮู้ละหนึ่งกะ
เอาบ้านหยังซั่น
หนึ่งบ้านโคก มันโคกใหญ่ อันนี้ก็นบนะเฮากะ ผู้เพิ่นก็สิเสียบใส่จนฮอดมันเบิดละกะสิขึ้นไปเทิงผู้นบนะเนาะอันนี้ก็ นี่ย่างไว้น้ำกันเนาะเฮากะ โดย อันนี้ก็ผู้ย่างไปหกแห้งสิว่าน้ำใดกะ โคตรหก นี่หมดจนฮอดโกน้ำไม้พี่ตอนนี้ก็ โดย เอาไว้ก้อยหรือว่าเอาไว้ขั่วเนาะปรุงอาแม่นบ่ลุงทอน แม่นบ่ลุงทอนหรือว่าเอาไว้ก้อยหรือว่าเอาไว้ขั่วแน่ <laughs> โดยผู้อันนี้ก็ ร้านหนึ่งก็ตอนนี้ก็แล้วแล้วบ่
ขั่วหรือว่าตำ
โดย
ก็จะกระตำใส่หมู มะกอก
โดยแล้วแล้วบ่ ตอนนี้เพิ่นก็สิขึ้นเนาะร้านหนึ่งก็ขึ้นก่อนเบิ่ง
เสือยังคำ
ป้า
มื้ออื่นได้มาลุ้นกันบ่ว่าสิได้ส่ำใด
โดยสิได้บ่นี่รุ่นเบิ่ง
สิได้น้อยหรือว่าสิได้หลาย
ร้านหนึ่งก็บ่ <laughs> ได้หน่อยได้หลายก็ตามถ้าได้ไม่ได้กินก็พ่อหลานหนึ่งวะ
สิบ่ได้หลายดอกเนาะ
แม่นอยู่เพราะว่ากระเบ็ดกับบ่ได้ใส่หลายมาแม่นบ่ลุงทอน อันนี้ก็
บ่ใส่ก็
พอได้กินนี่สิก็พอเนาะ
ใส่หลายเทื่อได้มันก็บางแล้วนั่น
โดยเพราะว่าใส่ก็หลายเทื่อเลยตอนนั้นก็ใส่แบบนี้หาแต่ได้มาใส่เนาะรุ่นเบิ่งบัดนี้ถ้าบ่ไล่ก็เสียเบ็ดไปละล่ะ แม่นบ่ลุงทอน
กับดักใส่กุ้งเหมือนเบ็ด
โดยกับลักสกุ <laughs> มันจะพูดย่างไปจ๊กแจ๊กแจ๊กแจ๊กอยู่เนาะตอนนี้กะกล่องก็อยากสั้นๆไปมากๆเนาะเฮากะ นี่ ย่างไปน้ำกัน เนี่ย
ลุงก็เบิ่งนำช่องนั้น
โดย ตอนนี้กะผู้คำมืดๆเติบแล้วอันนี้กะ กะหลายชั่วโมงเติบแล้วเนาะประมาณเนาะตอนนี้กะ อันนี้กะเพิ่งแห้ง เพื่อหลานหนึ่งสีไทยได้ทายให้เบิ่งกันหลายมือเติบเลย
ลุงก็เรียนรู้มาจากพี่น้องฝั่งไทยได้แบบนี้
โดย
มันบอก
โดย
กระตุก ถุงยางอนามัยเด้จาน มาตัด
โดยเอากระตุก
อ่า
เอากระตุกแล้วก็เอามาตัดกระตุกแป๊บซี่ก็ได้เนาะประมาณนึงหรือว่ากระตุกน้ำธรรมชาติก็ได้มาเฮาก็
อืม
แต่ว่าได้ใส่ไปทุกอันเลยเฮาก็
เหงื่อมันก็เฮ็ดเฮ็ดได้ดัง
อ่าเอาข้าวนะไปจี้
อืม
ประมาณที่ซ้ำกระตุกของมันเองก็เอาไปจี้
จี้มันใหม่แต่บ่
อืมพอดีใหม่อยู่แต่บ่ได้ใหม่แห้งได้บ่แม่นว่าสิดำปื้อๆเบิดอะไร บ่ได้เด้อนะเนาะตอนนี้ก็
จี้ได้มาเฮ็ดหยัง
จี้แล้วก็เอามาตามใส่
ใส่หยังแน่เครื่องปรุงมัน
ข้าวไหม้แล้วก็ ปลาแหลกปลาแหลกทุกคนมีแน่เนาะปลาเนาะสิใส่นั่นแหละก็อยาก
เด้อแล้วก็หยังอีก
แล้วก็ <laughs> ลืมไปแล้วนึงก็บ่พูดละ
นัวนัว
เป็นนัวเนาะปลา
นัว
แล้วก็
ภาษาภาษาไทยเป็นห้องหยัง
หลานนึงก็บ่ค่อยฮู้ปานใดเนาะเพราะว่าหลานนึงก็บ่ได้ไปไทย หลายปีหลายชาติแต่เลยนี่
ผงชูรส
ผงชูรสโอเค
ลาว ภาษาลาวเฮาเป็นนัว
เป็นนัวกับผงชูรสก็บ่อยากคือกันปานใด โอเค
เจ้า เคยได้ยินบ่ว่าถ้าว่าใช้ใช้
ไป
ใช้น้อยแซ่บน้อยใช้หลายแซ่บหลาย
โอ้ใส่นอนแซ่บนอนใส่หลายแซ่บหลายตะกุ้งมันสิแซ่บกว่าคนถ้าเบิ่งนี่หลานนึงว่ะ <laughs> อันนี้กันเนาะปูย่างไป
หลายหนึ่งว่า
สิฮอดเที่ยงเลย ไปตอนนี้ก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะเราสิไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ใครเพื่อเป็นกำลังใจสติกับสวัสดีกับสาวเรากับหลานหนึ่งนะจ๊ะเออเจอกันไหม นะจ๊ะเนาะถ้าหลานหนึ่งว่าผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างงี้ถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดกล้องสั่นก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างงี้เนาะถ้าหลานหนึ่งเฮ็ดมีเสียงรบกวนประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยอย่างงี้ หลานหนึ่งก็อยากว่าผิดเนี่ยเนาะต้องขอโทษขออภัยแห้งๆอ่ะดีเนาะอันนั้นก็ ไป ตอนนี้ก็เจอกันใหม่เด้อบ๊ายบาย